สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อน เห็นไหมคะ อะไรหายไป <laughs> พุ่มดอกพุดหายไปแล้ว เหลือแต่ก้าน ก็ จะเอาใส่ถุงนี่ ตัดไว้เมื่อเย็นวาน เขามียาง ยางเขาจะคัน ก็เลยต้องทิ้งเอาไว้ แล้วก็มาเอาใส่ถุงนี่ได้ไปถุงนึงแล้วนะ เอาใส่ถุงอาหารแมวคราวนี้ อาหารสุนัขหมด น้องแพนดี้เขานอนทับอยู่ ก็จะเอาใส่ถุงนะคะ เดี๋ยวค่อยมาดูกันว่าจะได้กี่ถุง ก็โล่งๆดี ทีนี้มะละกอ มะละกอแล้วก็มะเขือยาวแถวๆนั้นก็ จะดีใจขึ้นมาหน่อยละ <laughs> ตรงนี้โล่งแล้ว โล่ง โอเค เช้าของอีกวันหนึ่ง <laughs> ทำงานอันนี้นี่ต้องใช้เวลามากเลย เพราะว่าใช้เวลาช่วงเช้าก่อนไปทำงานนะคะ วันนี้ก็มาเก็บกิ่งของพุด นี่ต้นพุด เพื่อนๆเห็นไหม เหลือแต่ก้านเกโดเกเดอยู่นั่น น่ะ ทีนี้ที่กองเอาไว้ กองเบ้อเร่อเบ้อเทออยู่ นะ ตอนนี้ก็เก็บใส่ถุงแล้ว เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะว่าได้กี่ถุง ส่วนก้านอันนี้ที่กองไว้ใต้ต้นปาล์มนี่ จะทดลองเอาไปปักชำดู เห็นเขาว่านะว่า แค่ตัดก้านเอาไปนี่ปักก็สามารถ สามารถ เอ่อ เป็นต้นใหม่ได้ เราก็จะลองดู น่าลองดู เพราะว่าไม่เสียหายอะไร เอาก้านแก่ๆเนี่ยไปปักดิน มันก็ น่าจะ น่าจะลองดูอยู่ พาเพื่อนๆมาดู หลังจากทำความสะอาดสวน แล้วก็มาตัด มาตัดกิ่ง ต้นพุดออก เพื่อให้ต้นไม้ในสวนได้รับแดด ได้รับแดดทั่วถึงกันนะคะ เดี๋ยวดอกพุดก็ เดี๋ยวต้นพุดก็จะออก ออกกิ่งออกก้านใหม่ ไม่ตาย เพื่อนๆ confirm แล้วว่า ตัดได้ไม่ตาย ตัดเลย ตกแต่งให้เขางอกงามใหม่ แล้วในสวนครัวของเราก็จะได้ ได้งามนะคะ อันนี้คือชวนชมที่เขาหลบอยู่ใต้ ใต้ เอ่อ ต้นพุดอยู่นาน ก็ให้เขาได้รับแดด แล้วมีโอกาสก็จะย้ายเข้าไปอยู่ในที่แดดจริงๆเลย เดี๋ยวเรามา มาคอย มาคอยดูกันว่า กี่วันต้นพุดจะออกตุ่มใหม่ ออกกิ่งใหม่ นี่สภาพสวนนะเมื่อโล่งๆแล้ว มะละกอเมื่อได้รับแดดเต็มที่จะติดลูกไหม ลักษณะอย่างนี้นี่จะต้องร่วงแน่ <laughs> เป็นสีเหลืองอย่างนี้ ไปเดี๋ยวเพื่อนๆเดี๋ยวไปนับกันว่าเราได้กี่ถุงนะคะ ไปเดินทางไปดูคลังปุ๋ยของเรา นี่ ทยอย ทยอยสะสม อันนี้อันเก่า อันเก่า แล้วก็นี่เลย ใบเขียวๆ ใบเขียวๆ อันนี้ นี่คือเริ่มเลย สอง สาม สี่ สี่ถุงนี่คือที่ตัด ที่ตัดกิ่งต้นพุดออกมาก็จะได้สี่ถุง สี่ถุงอันนี้ นี่อันนี้นี่ไปได้ถุงโปร่ง ถุงโปร่งของถุงเพดิกรี ก็มีถุงอะไรเราก็ใส่ไป อันนี้คืออันเก่าที่ทำไว้รุ่นแรกๆ ก็จะทยอยไป เรียงไปเลย <laughs> สะสมไปขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องสาว lifestyle ตัดกิ่งไปแล้วก็สวยเก๋ไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ มีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ จบไปด้วยกิ่งก้านของดอกพุด ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ Thank you very much for watching my channel Healthy and Wealthy. Thank you. Good luck. Bye bye. นี่ของฝากเพื่อนเช้านี้มะละกอหนึ่งหน่วย เอาไปตำกินด้วยกัน อันนี้มะเขือขื่นนะคะ อันนี้มะเขือที่กลาย รูปร่างคล้ายกันเลย แต่อันนี้ไม่ขื่น อันนี้ขึ้นหน้าบ้าน อันนี้หลังบ้าน